YP สวัสดีค่ะ ที่นี่คือความสงบนะคะ อยู่ท่ามกลางแหล่งความเจริญเลยค่ะทุกท่าน บ้านหลังนี้นะคะ ที่ดิน หนึ่ง งาน เจ็ดสิบสี่ ตารางวา ราคาเพียง หกแสน บาทถ้วนเท่านั้นนะคะทุกท่าน อยู่ที่ตำบลบ้านกลับ อำเภอหนองโดน จังหวัดสระบุรีค่ะ เดินทางเข้าออกสะดวกสบายนะคะ สามารถเดินทางได้แบบหลายเส้นทางเลยทีเดียวนะคะ มีบ้านให้ด้วยหนึ่งหลังนะคะทุกท่าน เดินทางผ่านถนนพหลโยธิน เส้นจากลพบุรีไปสระบุรี อยู่ตรงกลางเข้าซอยวัดหลังสวนนะคะ จากวัดหลังสวนเข้าไปประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย เมตรค่ะ ติดกับถนนเส้นหลักทางเข้าเป็นถนนคอนกรีตนะคะ รัศมีไม่ไกลจากไทยวัสดุลพบุรีค่ะ อยู่ใกล้โรบินสัน บิ๊กซี โกบอลเฮาส์ ทางแยกเลี่ยงเมืองไปวัดดงน้อยนะคะ หกแสน บาทเท่านั้นนะคะทุกท่าน เนื้อที่ หนึ่ง งาน เจ็ดสิบสี่ ตารางวาค่ะ ติดถนนสาธารณประโยชน์นะคะ บรรยากาศดีค่ะ ต้นไม้เยอะมากนะคะ โล่งสบายค่ะทุกท่าน บรรยากาศร่มรื่นนะคะ เจ้าของขายเองค่ะทุกท่าน เจ้าของไม่ได้อยู่ตั้งใจขาย เพื่อที่จะนำรายได้ส่วนหนึ่งนะคะ มาร่วมสร้างบุญใหญ่สร้างสถานที่ปฏิบัติธรรม เพื่อนำไปใช้เป็นแหล่งปฏิบัติธรรมให้คนรุ่นหลังได้ใช้ประโยชน์กันต่อไปในอนาคตนะคะ ท่านใดสนใจ แปลงนี้นะคะ หนึ่ง งาน เจ็ดสิบสี่ ตารางวา หกแสน บาทที่จังหวัดสระบุรี ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ทางเราลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ